โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเจอกับปังจังอีกแล้วนะคะ วันนี้มาคลิปเดิมเลย อ่า นี่อันที่สองนะจ๊ะ ep ที่สอง อ่ะ ทางไหนเพื่อน ทางนี้ใช่ปะ ทางไหน ทางไหน เออ ทางสีม่วงนี่มาเร็ว มาก็ไม่มา อุ้ยได้ <laughs> รอดหมดเลยอ่ะ อุ้ย คือแบบเหมือนแบบเดินไม่ได้ ต้องกระโดดเอาเองนะคะ อือ อือ อะไรอ่ะ เยอะป้อง ไม่เอานะคะ เราไม่กดไลค์ด่านนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ สนุกดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมติดตามครับ เหมือน <laughs> โอ้โห มัน มันสกิดสควิตเกมไหมเนี่ย สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม <laughs> สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม เหมือนสควิตเกมเลย อุ้ย save หรือยัง save แล้ว กระโดดไป กระโดด อะไรอ่ะ หายไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแค่นี้เฉยๆ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย น่าจะเล่นเป็นอีกประมาณอีกชั่วโมงหนึ่ง เฮ้ย เมื่อไหร่จะอุ้ย ไม่ได้มอง อ๋อ ก็ ห้ามโดนสีแดง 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 แดงคือแปลว่าเลือด <laughs> เออ กระโดดไป กระโดดมา ชิบ ฮัจิบ สเต็ป โอเค โอ้โห สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมหมดเลย กระโดดไป กระโดด <coughs> ตกอะ มันตกนะคะทุกคน เพราะว่าไซส์มันเล็กมากอะ ถ้าคือแบบเล็กนิดเดียวอะ คงจะไม่ไหวหรอก คงน่าตก <laughs> คงตกแน่นอน ถ้าเล็กนิดเดียว โอ้โหว้าย จิบอะชิบฮะจิบจิบจิบอ่าได้แล้ว อะไรอ่ะ ให้ทำอะไร จะบอกว่าถึงแล้วอ่ะ เฮ้ย ให้ทำอะไร ฮะ ใครมายืนรออยู่ตรงนี้ไม่ใคร หรือว่าเจ้าของแมป ใช่เปล่าฮะ เจ้าของแมปหรือว่ามันให้หาปุ่ม ใครคือเจ้าของแมป เออ ลองกดปุ่มไปเรื่อยๆ ปุ่มไหน ปุ่มไหน <laughs> หาปุ่มไม่เจอปุ่ม อันนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มันมีที่วาร์ปอยู่ค่ะ เฮ้ย ก็งงเหมือนกันนะว่าให้ทำอะไร โอ้โหโอ้ย <laughs> ระวังนะพื้นลื่น <laughs> ด่านออบบี้ของแท้ โอ้โห ย่า โอ้โห ไม่ไหวอะ เลือดเหลือติดเดียว จะใกล้ตายแล้ว โอ้โห เอ้า ฮะ ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วเออเดี๋ยวสถานนิดเดียวเลย ไปเลย ไปได้ให้ได้ อ่าไปเลย ปีนบันไดตึก ยูนึกว่าสไปเดอร์แมนแล้วนะคะ <laughs> นึกว่าสไปเดอร์แมนโอ้โห นี่เปล่าเจ้าของแมสสองคน เฮ้ย คนนี้หน้าคล้ายเหมือนนุ๊บนะ <laughs> เฮ้ยมี มีที่แช่น้ำออนเซ็นด้วยแล้ว เป็นสาวเกาหลีก็ต้องแช่น้ำอุ่นๆสิ โอเค โอ้โหสีฟ้าอ่อน ไปเลยว้าไปเลยว้า โอ้โหหล่นมารอบแมปเลยหล่นมารอบแมปอ่ะบ๊ายบายนะคะน้องๆวันนี้ถึงเส้นชัยเย้ดีใจด้วยนะคะน้องๆ